รีเธอเป็นแบบ
ซีรีส์อะไรอ่ะ
มันเป็นคำตอบของนางงามบนเวทีกระเทยชอบเล่นกัน เออ
ว่า
ระฆังดังเพราะคนตี
อ๋อระฆังดัง
แล้ว
ระฆังดีไม่ตีก็ดัง
แล้วมันมาจะ อ๋อ
อ่า
เนี่ยเราไม่ดูนางงาม
อ่ะมามาพร้อม สามสองหนึ่งอ่ะมา
นี่พร้อม
พร้อมเดี๋ยวก่อน อ่ะมาเธอค่ะเมื่อกี้ไป
อ่ะเมื่อกี้มามามาย้อนวัยมาย้อนวัยเล่นม้าหมุนในงาน
ย้อนวัยเป็นไงบ้างลูก
ระฆังดัง
เพราะคนตีพอก่อน
ระฆังดังเพราะคนตี
อืม
เป็นไงบ้างกับงานเลโก้วันนี้
มีเลโก้
เออ
ก็ดีนะผมรู้สึกว่ามันเหมือนเราแบบได้ย้อนกลับไปเป็นเด็กนะครับผมว่าถ้าตอนเด็กเรามีโอกาสได้มาเจองานแบบนี้เราน่าจะแบบโหตื่นตาตื่นใจมากนะเพราะว่าพอตอนเด็กเราก็อยู่กับเลโก้อยู่กับโลกของเลโก้นะก็ต่อนั่นต่อนี่มาผสมกันถ้าได้ของแบบไปเล่นเยอะขนาดนี้โห
เออ อ่า
ฟินแน่นอน ครับ
เลโก้เหมือนกันครับ ก็แบบชอบต่อแบบเครื่องบิน
เออ ต่อยกูก็ชอบ
ต่อเครื่องบินบ้างรถบ้างอะไรอย่างเงี้ย
บ้างเออ
ปราสาทบ้าง
นี่เจ้าหญิงเดี๋ยวนะภาษาเจ้าหญิง
มีบ้านมีรถ
อ่า
อ่า อ่ะเชิญชวนหน่อยเชิญชวนน้องๆหน่อยนะคะวันเด็กแล้ว
ครับผม
ครับผม
ก็
เอาสิ
เลโก้
Lego Kids Carnival นะครับผมก็เป็นตรงกับช่วงวันเด็กพอดีนะครับผมงาน Lego สุดอัศจรรย์วันเด็กบรรลือโลกนะครับผมที่อ่าพารากอนนะครับสยามพารากอนชั้นหนึ่งนะครับวันที่สิบเอ็ดถึงสิบสี่นะครับใครว่างก็
ค่ะ เออ
อยากให้ลองมาเดินมา explore กันเพราะว่าเขาก็มีของแจกมีของรางวัลมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยผมว่ามันเป็นเหมือนโลกของความฝันในวัยเด็กเลยเนาะ
เออ เอออ่ะพี่พี
ครับ ก็ฝากอย่างที่บิวกิ้นบอกเลยนะครับผมที่พารากอนนะครับ
อ่า
มางานเลโก้ไม่พูดซ้ำ
เออเพราะว่าปีนี้พี่พีจะเป็นคนใหม่
ใช่วันนี้คือพี่ไม่พูดเยอะละ
อ่า
เพราะว่าเพราะว่า
พี่จะพูดน้อยละ
ตอบ
ไม่พูดไปเรื่อย
ใช่ ตอบแค่นี้เลยใช่
เออแต่บนเวทีเมื่อกี้ไม่เหลืออะไรเลยนะ
บ้าง
ใช่
ใช่ ครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับเลโก้สุดอัศจรรย์วันเด็กบันลือโลกนะครับผมที่นี่
อ่ะพี่พี่
เออ
สยามพารากอนครับ
อ่ะพี่พี่พี่ถามหน่อยคำพูดบนเวทีงานเขาดาวกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คุณชัชชาติเขาไปแต่งคำ
อ่ะ เออกลายเป็น คำขวัญวันเด็ก
เอา
เป็นยังไงบ้าง
พี่บอกแล้ว
ปรบมือปรบมือก่อน
สุดยอด
อ่ะทำไม
คนไทยคนแรก
คนไทยคนแรก
เออ
พูดว่าอะไรก็จำไม่ได้
วันนั้นพูดไปเรื่อยเหรอ
พูดว่าแฟนมีมีขอให้มีแฟนใหม่
ขอให้มีแฟนใหม่
แฟนใหม แต่เป็นคน่เดิมที่ดีขึ้น
แต่ว่าไม่ใช่แฟนคนใหม่
เออ ก็คือหมายความอย่างนั้นแหละครับผมก็หมายความว่ามีแฟนใหม่คือเราอ่ะเป็นคนใหม่ เป็นคนแบบเป็นแฟนใหม่ที่น่ารัก
เออ
อ่
ขึ้นอะไรอย่าง
ที่ดีขึ้น
า
นี้
แล้วเป็นคนใหม่ยังเนี่ยปีใหม่อ่ะ
เออ
น่ารักอยู่แล้ว
แล้วเขาเป็นแฟนเหรอ
เออ
ฮะ
แล้วเขาเป็นแฟนเหรอ
ก็คำขวัญคือเป็นคนใหม่ไงเป็นคนใหม่ใช่
อ่าแล้วบิวกิ้นเป็นคนใหม่หรือยัง
ผมเป็นคนที่ดีขึ้นทุกวันอยู่แล้ว
เก่าเก่า
หรอ
ใช่
ได้คำตอบไหมเนี่ยอ่ะ
เลิกพูดหรือยังวะไปเรื่อยเนี่ย
<laughs>
ส่วนรวม
ก็ดีใจครับดีใจนะครับที่ที่แบบเหมือนคำพูดเราอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งในแรงบันดาลใจไปสร้างความขวัญวันเด็กด้วยอะไรอย่างงี้ก็ดีใจมากๆเป็นเกียรติมากๆครับ
เออ เออ
ไม่คิดเหมือนกัน
ไม่คาดคิดอื
ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบเออแบบจะได้ไปแบบเป็น inspiration ให้กับเขาด้วย
ตกใจไหมตอนที่แบบตอนที่เป็นข่าวมาว่าเฮ้ยผู้ว่าท่านให้สัมภาษณ์ว่าแบบได้ inspire มาจากพีพีอะไรเงี้ย
คนเดินคนเดิน
ก็ตกใจนะครับ ก็รู้สึกว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นน่ะ
คนเดิน
แล้วแล้ว
คนเดินเฉย
คนเดินแล้วอยู่ของเรา
กาเขากลายเป็นกลายเป็นคนลูก
เออ
อ่าเล่นใหญ่
เออ อ่ะต่อได้เลยลูก
บ้านเราต้องเราต้องมองแบบเนียนๆมันไม่ได้เหมือนกำลังโฟกัสอยู่แล้วก็
เออ เออ เออ
ลืมไม่ได้คำถามคือ
เออ
เป็นแรงบันสร้างแรงบันดาลใจ
อ่ะตกใจตกใจตกใจอยู่
อ๋อตกใจครับ แล้วก็
ตกใจไง
เฮ้ย
ชงเก่งเลยด้วย
ตกใจแล้วก็ดีใจครับ ดีใจมากกว่า
ๆคิดคิดไหมว่าการพูดไปเรื่อยของเรามันจะเป็นไอเดียในเอออะไร
เออ มีประโยชน์อะไรให้กับสังคมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้พูดไปเรื่อยตั้งใจตลอด
นี
ทุกอย่างผ่านการคิดมาแล้ว
่ คือจริงๆแล้วเรามีซ่อนเร้นเขาเรียกว่าเป็นความหมายอันลึกซึ้งในคำพูดทุกอย่าง
ใช่ที่จริงเราซ่อนไว้
ให้บิวกิ้นไปดูอะไรด้านนอกก่อนได้ไหม
ฮะ
ไปดูไหม
มันแบบมันแบบมันแบบมันน่าสนใจมากเลย
โฟกัสก่อน โฟกัส
โอเค
เออ
ก่อนเออ
โอเค
อ่ะต่อได้เลยลูกอ่ะพีพี
ฮะ
พีพี
ครับ
อ่ะพีพีของตาเธอนั่นแหละ
เราซ่อนเร้นอะไรแบบความหมายอันลึกซึ้งไว้
ก็ซ่อนตลอด เวลาพี่พูดอะไรพี่พูดจริงตลอด
นี่ นี่
อ่ะตอนตอนพี่พี่กินเห็นว่าเออผู้ว่าชัชชาติเขาเอามาเป็นแรงบันดาลใจเรารู้สึกไงบ้าง
ก็ขอบคุณแล้วกันครับผมก็ดีดีใจ
ก็รู้สึกว่าก็รู้สึกว่าดีดีดีนะครับเพราะว่า
อ้าวเหรอ
อ่ะพี่กินตอบบ้างพี่กินอ่ะพี่กิน
อ่ะใครก่อนใครก่อนเธอก่อนเธอก่อน
อะไรนะ เอาถึงไหนแล้วเนี่ยงงเลยซ้ายขวา
อ่ะ รู้สึกดีผู้ว่า
ก็รู้สึกดีที่ผมว่าพีพีเขาก็เป็นเป็นเป็นเหมือนแรงบันดาลใจของคนหลายๆคนนะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจของ
ไอ้เหี้ยเวียน
เออ
ผมด้วยในบางเรื่องนะก็
ใช่
เรื่องไหน
ฮะ
เออ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังจบก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อยากฟังด้วย
ฮะ
อันนี้พี่พีพี่พีเปลี่ยนไปจริงไหมฮะบิวกินว่าพี่พีเปลี่ยนเป็นคนใหม่จริงไหม
อะไรนะฮะ คนเราก็เปลี่ยนทุกวันเลยครับพี่
เออ
ที่แล้วว่าเราจะ New Year New Me นะ
ใช่ครับ
<laughs>
ใช่ใช่
พี่พีเขาก็เปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันอยู่แล้วฮะ
เขาสุขุมขึ้นไหมฮะเขาบอกปีนี้เขาจะสุขุม
ไอ้นะ ไม่ใช่ส่วนนี้ฮะส่วนนี้ไม่ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ส่วนนี้
ตอนนี้ไม่มีเลยเหรอ
สุขุมมันอาจจะเป็น inner ไง
อ่า
อาจจะแบบใจเย็นลงเป็นคนนิ่งขึ้น
อ่าโอ
เออ
ตัดสินใจแบ้บละเอียดขึ้น
เออใช่เราเป็นคนซับซ้อนเหมือนกันเนาะ
อะไรนะครับ
ซับซ้อนแบบ
ซับซ้อน
ซ่อนเอาไว้เลยอ่ะ
ซ้อนหลายซ้อนมาก
เออ
ซ่อนหลายอย่างมากพี่
อ่ะปีที่แล้วก็เป็นปีของบิวกิ้นเหมือนกันนะนักร้องสากลชายยอดนิยม
อ่า เออ
อ่า ขอบคุณมากขอบคุณมากครับก็ดีใจนะผมว่าปีที่แล้วอย่างที่บอกว่าผมก็มีโอกาสได้ทำงานหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ทุกๆคนแบบอ่าโพลใช่ไหมโพลออกมาแล้วก็ได้เป็นนักร้องชายสากลนี้ผมก็ดีใจขอบคุณทางทางอ่าดุสิตโพลใช่ไหมครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ที่รู้สึกว่าผมแบบควรกับสิ่งนี้ด้วยขอบคุณมากครับผม
ค่ะ รางวัลนี้
แล้วเราคู่ควรไหม
ฮะ
เราคู่ควรไหม
จริงๆก็ผมว่าทุกๆคนก็ก็คู่ควรในแบบของตัวเองนะแต่ก็ดีใจที่ที่มีโอกาสโอ้ยโอ้ย
อ่า
อุ้ยอ่ะ
ตกใจ
บิวกิ้นตกใจแรงมาก
ขอโทษครับคำหยาไปแต่
มันมันจะเป็นแรงใจให้เราในการทำงานต่อไปไหมกิ้น
ตบปากตบปาก
เออ
ฉันไม่ได้พูดอะไร
ตกใจ
อ่าต่อ
อ่ะมันจะเป็นแรงใจในการทำงานให้เราต่อไปไหม
ก็เป็นแรงบันดาลใจครับผมว่าอย่างอย่างที่ผมบอกว่าหมายถึงว่าทุกๆครั้งที่แม้กระทั่งเหมือนว่าการทำงานตรงนี้ของของผมกับพีพีแล้วผมว่าคนอีกหลายๆคนอะไรเงี้ยการที่เราเรามี เรามีความรู้สึกว่าเรามีคุณค่ากับสิ่งที่เราทำอยู่ว่าว่ามันมันมีความหมายกับใครมีความหมายยังไงอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นเหมือนแรงผลักดันให้เรานั่นแหละว่าเราก็อยากจะพัฒนาตัวเองและสร้างงานที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
พี่พีเวลามีรางวัลอะไรอย่างงี้ ช่วยโหวตให้เขาไหมฮะ
พี่โอตลอด
นี
พี่โอต่ลอดครับ
อันไหนบ้าง
ทุกอัน
เออ
อันไหนอย่างเช่น
หมดเงินไปแบบล้านกว่าบาท
โอ้
โอ้
บวชให้เขาแหละ
หมดให้เขา
ชี้ได้เพราะโหวตใครรู้หรือยัง
เออ
ถ้าโกหก
ไม่มีคำว่าโกหก
วันนี้วันเด็กห้ามโกหก
แค่พูดไม่หมดเนาะ
พูดไม่หมดเฉยๆเอ
เออ อ่ะอ่ะแต่วันเด็กแล้วอยากให้สองคนพูดถึงแรงบันดาลอ่ะมีเหรอมีเหรอ
อ
ของของขวัญปีใหม่ทุกคนอยากรู้ว่าซื้ออะไรให้กัน
อ่ะอ่ะมี เออ ซื้ออะไรให้กันปีใหม่ลูก
ยังไม่เห็นได้เลย
ใช่ไม่ได้เหมือนกัน
เออ
บ้านพร้อมที่ดิน
ผมแพลนว่าผมจะซื้อเลโก้ให้พีพี
อ๋อ
เพราะว่าพีพีเขาจะได้โตสักที
มีสมาธิ
มีสมาธิโฟกัส
มีสมาธิโฟกัสใช่
แต่ปกติทุกเทศกาลเราจะมีของขวัญให้กันตลอดนะ
ใช่
กล่องแดงกล่อง
ไหนอะ
แล้วไหนอะปีนี้อะ
แดง
ฮะ
เออ
แล้วไหนปีนี้อะ
รู้ได้ไงว่าไม่มี
อ่าไม่มุกเดิมใช่ไหม ไม่ถุงแดงกล่องแดงใช่ไหม
ไม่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 เพราะว่าพีพีเขาติดสัญญาแบรนด์ดังระดับโลก
อ่า
เขาเป็นแบบ world celebrity ครับพี่แบบระดับเนี้ย
อ่า
แล้วของที่ซื้อให้อะใช้หรือยัง
ฮะ
อ่า
ของที่ซื้อให้ใช้หรือยัง
ซื้ออุ้ยพี่พี่ให้ไปแล้วเหรอ
ให้ไปแล้ว
อะไรอ่ะ
ปีใหม่เหรอ
ให้รวมไปแล้วในนั้นมีเจ็ดชิ้น
นี่
นี่ให้ระหว่างปีมีมาแตกชิ้นให้ตามเทศกาลด้วยนะให้ให้ให้ตอนรับปริญญานะมีบอกให้มาเจ็ดชิ้นอีกสามชิ้นให้มาแบ่งกันปีใหม่เหรอ
เหมาไง เหมารวม
ถั่วๆกัน
ฮะโอ้ถ้า
มันเป็น year plan เนอะ
ถ้างั้นใน
เป็น year plan
year plan
ถ้างั้นในชีวิตนี้ฉันก็ขออ้างได้ไปถึงหมดชีวิตแล้วล่ะเนี่ยที่เคยให้ไป
เออให้ไปเขาไปแล้ว
ได้เดี๋ยวซื้อให้เลยอยากได้อะไร
เออ
ฮะ
เดี๋ยวซื้อให้เลย
อยากซื้อให้เลย
พูดตรงนี้เลยเดี๋ยวซื้อให้เลย
ได้
อ่ะ อะไร พี่กิน
สยามพารากอน
โอ้
ซื้อให้หน่อย
เราได้เป็นเจ้าของห้างนี้อยู่แล้ว
อ่า
แค่เราไม่รู้ตัว
เฮ้ย
เฮ้ย ยังไม่
ยังไงอะ
คุณพ่อคุณแม่ไม่เปิดเผย
ใช่เป็นแบบเป็นความลับ
เออ
เหรอ
ไม่เคยดูข่าวหรอ
นี่
ข่าวอะไร
เออเพิ่งมาเฉลยไงว่าตอนหลังแบบที่บ้านแบบเป็น billionaire
อ๋อ
เออ
อยากได้เลโก้
อยากได้เลโก้ไหม
อะไรนะครับ
เดี๋ยวซื้อเลโก้ให้
ได้อยากได้ซื้ออะไรก็ได้
เออ
ซื้ออะไรอะหนูก็รับไปหมดแหละพี่
เนาะ
อา
ความหวังดี่เขาหนูไม่เคยแบบ
ปฏิเสธ โอ้
<laughs>
ย
เอามาวันเด็กวันเด็ก
ดราม่าอ่ะ สุดท้ายวันเด็กแล้วอ่ะสองคนค่ะในฐานะที่เป็นแบบ role model ของเด็กหลายคนเหมือนกันอยากจะเติบโตมาเหมือนเราประสบความสำเร็จอยากจะฝากอะไรบอกน้องๆไหมคะ
ครับ ก็พี่ว่าจริงๆทุกคนทุกคนมีความแตกต่างอยู่แล้วเนาะครับหมายความว่าทุกคนก็เอ่อเติบโตมาแตกต่างกันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันพี่ว่าเราอ่ะแค่เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ที่ดีที่สุดของตัวเองในทุกๆวันดีกว่าครับผมแล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองเอ่อดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างแล้วก็ใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนๆทุกคนครับ
จ้ะ อ่าพูดดีมากปรบมือให้กับปรบมือให้กับพีพีอ่ะ
สาระก็มีนะ
เออแต่เธอหาไม่เจอเอง
อ่า เอ
อ่าบิวกิน
อ ผมว่าผมว่าวัยวัยเด็กมันเป็นวัยที่ที่หมายถึงว่าเรามีความกล้าที่เราจะทดลองอะไรใหม่แล้วก็ไป explore อะไรใหม่ในชีวิตเยอะนะครับหมายถึงว่ายิ่งเราเติบโตขึ้นเราก็จะยิ่งมีมีกำแพงมีความกลัวมี layer ของของมุมมองหรือว่าความคิดเรามันก็จะหลายชั้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าวัยเด็กเป็นวัยที่สำหรับผมนะมันจะมีความสนุกในแบบของมันอะไรเงี้ยอยากให้เด็กๆทุกคนไปลองทำอะไรที่อยากทำไป
เออ อืม
explore ไปสนุกกับชีวิตให้ได้มากที่สุดเพราะเราเติบโตขึ้นเราจะรู้จักตัวเองดีขึ้นแล้วก็ได้ทำอะไรที่พอเติบโตมาเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าพูดได้ดีค่ะตบมือให้กับ
อ่า
อ่
พีบิวกินค่ะ
ระฆังดัง
า
สาระก็มีนะเนี่ย
เพราะว่าอะไรระฆังอะไร
ระฆังดัง
เพราะคนตี
เพราะคนตี
เออ
มี
แล้วอะไรต่อ
ฮะ
มีเลโก้
มาเข้ามาในกล้องด้วยกันมา
ระฆังดังเพราะคนตี
เออ
มีเลโก้
ระฆังดี
เป็นคนดีเพราะมีเธอ
รู้ตัวก็ดี
อันนี้คือคำขวัญเหรอ
คิดแบบสด
คำขวัญเออโอเค
อ่า
เก่งเว้ย
เอานะ
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
ใครเอ่ยไม่เคยตายไหม
เลโก้อย่างเดียวพอจบ
ๆครับ เดี๋ยวตรงนี้นะแล้วเดินไปครับ ไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบนนะ
รับไม่ได้เหรอแม่ รับไม่ได้เลยเหรอ บอกลูกแม่ก่อน
อ่ะตรงกลางครับ
ได้
ครับ
โอเคเรียบร้อยครับมา
ขอบคุณนะคะ
เรียบร้อยเรียบร้อยพักผ่อนพักผ่อน
ครับครับ
เอ
ได้ครับ
อเอามาทั่วๆเออ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
โอเคเรียบร้อย
หอมเลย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 